สวัสดีครับกับผมเรือเอกเกียรติภูมิจันทร์พรหมีครับจิตอาสาพระราชทาน รับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้นะครับจะนำทุกท่านนะครับไปชมนะครับเส้นทางแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งดำเนินการสร้างโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่23สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับถนนเส้นนี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2560 นะครับระยะทางกว่า 6 กิโล 500 เมตรนะครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับใช้เป็นเส้นทางในการส่งกำลังนะครับรวมถึงการสัญจรนะครับและเขาเรียกว่าเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์ซึ่ง เมื่อครั้นมีการสู้รบนะครับกับลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2511 นะครับ ถนนเส้นนี้ยังใช้ลำเลียงกำลังพลนะครับอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าสู่ในพื้นที่ของบ้านหมากแข้งยังเป็นเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้ง ในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับได้ทรงเสด็จนะครับเข้ามาที่บริเวณ สมรภูมิบ้านหมากแข้งนะครับทำให้เกิดของกำลังใจนะครับและในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับก็ได้เสด็จมานะครับทำการสู้รบนะครับและบัญชาการรบด้วยพระองค์เองในพื้นที่สนามรบบ้านหมากแข้งนะครับจึงเรียกได้ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งเราจะพาท่านไปชมในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญตามผมมาครับ ครับสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ระหว่างกิโลเมตรที่ 2 ถึงกิโลเมตรที่3นะครับของเส้นทางที่จะมุ่งสู่บ้านหมากแข้งนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ก็ มีความสูงพอประมาณหนึ่งนะครับแต่ด้านหลังผมนะครับคือภูเขาลูกโน้นนะครับก็จะเป็นจุดที่คิดว่าในการสร้างเส้นทางของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่23เนี่ยเป็นจุดที่น่าจะลำบากที่สุดนะครับกว่าที่จะ บุกเบิกเส้นทางนะครับรวมถึงนะครับการซ่อมปรับปรุงเนี่ยจะเป็นจุดที่ยากเนื่องจากว่ามีความลาดชันสูงนะครับปัจจุบันก็มีสภาพการจราจรนะครับที่ดีมากเลยนะครับ พื้นทางเป็นเส้นทาง 6/6 นะครับแบบแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับการสัญจรนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งพืชผลทางการเกษตรนะครับการสัญจรสู่อำเภอเมืองนะครับหรือว่าติดต่อราชการต่างๆก็เป็นไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยนะครับ แต่เมื่อเรามองไปถึงเมื่อพ.ศ. 2511นะครับเมื่อมีการสู้รบนะครับเส้นทางตรงนี้นะครับยังเป็นทางลูกรังยังเป็นทางเกวียนนะครับการส่งกำลังนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ กว่าที่จะไปถึงจุดสมรภูมิทำการรบนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ การส่งกำลังจะลำบากขนาดไหนนะครับเราไปดูกันต่อเลยนะครับเชิญตามผมมาครับ ครับสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คือจุดที่เป็นช่วงที่ภูเขาที่สูงที่สุดนะครับระหว่างเส้นทางที่ใช้เดินทางเข้าสู่บ้านหมากแข้งนะครับซึ่งบริเวณด้านขวาผมด้านโน้นก็จะเป็นถนนนะครับฝั่งถนนตรงโน้นนะครับ ที่ราษฎรใช้สัญจรนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ นอกจากจะเป็นเส้นทางใช้สัญจรนะในช่วงนี้แล้วนะครับแต่ก่อนที่พ.ศ. 2511 12 13นะครับช่วงนั้นมีการสู้รบนะครับเส้นทางเส้นนี้ยังเป็นเส้นทางลำเลียงนะครับทั้งในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังพลต่างๆที่เข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อรักษาดินแดนของประเทศไทยเราไว้นะครับ สำหรับในเบื้องล่างของผมนะครับด้านหลังโน้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่ ทำการเกษตรนะครับของราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงในตำบลกกสะทอนรวมถึง บริเวณด้านโน้นนะครับด้านไกลก็จะเป็นพื้นที่นะครับบ้านหมากแข้งนะครับซึ่งราษฎรนะครับ ในบ้านหมากแข้งเนี่ยก็ มีวิถีชีวิตนะครับปัจจุบันก็ทำการเกษตรนะครับซึ่ง จุดหมายของเรานะครับอยู่ด้านโน้นที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับสู่บ้านหมากแข้งและอุทยาน เทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตามผมมาครับ ครับหลังจากเราเดินทางมานะครับกว่า8กิโลนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณปากทางเข้าบ้านหมากแข้งนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นป้อมเวรรักษาการของหมู่บ้านนะครับซึ่งปัจจุบันก็ดูรกร้างอยู่นะครับ ดูโดยรวมแล้วสภาพเศรษฐกิจนะครับของหมู่บ้านนี้นะครับก็มีการเพาะปลูกนะครับ ในส่วนพืชไร่พืชสวนต่างๆนะครับมีสวนยางพารานะครับตามสองข้างทางรวมถึงไร่แมคคาเดเมียนะครับ สวนมะขามหวานนะครับ สวนแก้วมังกรนะครับมีไร่นาสลับกันบ้างประปรายนะครับที่เรามองเห็นด้านไกลโน้นนะครับก็จะเป็นสวนปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งบริเวณทางเข้าเนี่ยก็ถือว่าบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นประชาชนในพื้นที่เนี่ยกว่า200หลังคาเรือนนะครับราษฎรกว่า800กว่าคนเนี่ยยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากภาครัฐนะครับทั้งโครงการพระราชดำรินะครับกระทรวงเกษตรนะครับการกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับรวมถึงนะครับโครงการ ที่เป็นโครงการ ในพระองค์นะครับหลายๆโครงการ ในด้านการส่งเสริมอาชีพให้กับราษฎรนะครับให้มีสภาพความเป็นอยู่และสภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เราก็จะเข้ามาดูในหมู่บ้านกันนะครับว่าในหมู่บ้านเนี้ยการตั้งบ้านเรือนเป็นอย่างไรนะครับ มีการรวมกลุ่มอย่างไรนะครับจากนั้นก็จะพาท่านนะครับไปที่อุทยานประวัติศาสตร์อุทยานเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขณะนี้เราก็ได้มาถึงพื้นที่อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็จะพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งท่านเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับท่านจะได้มาบอกเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างขออนุญาตพบกับ พี่สมิงสิงห์ขอนขออนุญาตเรียนเชิญพี่แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ครับผมสมิงสิงห์ขอนราษฎรบ้านหมากแข้ง ครับซึ่งเป็นบุคคลที่ อยู่ในเหตุการณ์ที่ช่วง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะครับช่วงนั้นนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ในสงครามการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะไม่ทราบว่าทางท่านผู้กองนี้อยากทราบข้อมูลอะไรหรือยังไงนะครับ
ครับก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญนะครับพี่สมิงสิงห์ขอนเนี่ย
ครับ
ท่านได้จะพาเราเยี่ยมชมพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ สถานการณ์ที่จัดนิทรรศการแล้วก็พื้นที่ที่ การสู้รบขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับได้มาประทับยังไงจะมีความเป็นอยู่นะในช่วงนั้นยังไงครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่นำไปดูเลยครับ
ครับถ้างั้นก็เรียนเชิญเลยครับเราไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วก็ไปดูภาพพระราชกรณียกิจนะครับในห้วงที่พระองค์เสด็จก็คือ
ครับ ครับผมครับ ครับ
จะเป็นวันที่5วันที่6แล้วก็วันที่14พฤศจิกายน 2519นะครับเรียนเชิญครับ
ครับ ครับ ครับงั้นไปเลยครับพี่ครับ ตรงนี้อาคารอะไรครับพี่
อันนี้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งแสดง พระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็เป็นช่วงภาพพระราชกรณียกิจนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9รัชกาลที่10นะครับแล้วก็พระพันปีหลวงสมเด็จพระเทพแล้วก็สมเด็จพระหญิงจุฬาภรณ์นะครับผมขอ
ครับ
ไปเริ่มที่ภาพแรกก่อนนะครับ
ครับพี่เชิญเลยครับพี่ อันนี้คือเหตุการณ์ครั้งท่านเสด็จใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็คือเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จนะครับในวันที่21ธันวาคม2516นะครับซึ่งครั้งนั้น องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเสด็จมา4พระองค์นะครับก็คือ
ครับผม
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพ
ครับ ครับ
สมเด็จพระหญิงจุฬาภรณ์นะครับเสด็จมาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้กับ
ครับ
ราษฎรตำรวจทหารที่
ครับ
สู้รบอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าหมู่บ้านของเราถูกภัยคุกคามจาก
ครับ
สงครามการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งเราได้ต่อสู้กันอย่างหนักนะครับตั้งแต่
ครับ
ปีพ.ศ. 2511 เป็นต้นมานะครับ
ตอนนั้นพี่เหม็งอายุสักกี่ปีแล้วครับตอนนั้น
ก็ช่วงที่พระองค์เสด็จนี้ก็คือ 2516 เนี่ยผมอายุ 13 ปีนะครับย่าง
อ๋อยังอยู่โรงเรียนเข้าโรงเรียน
14 ปีครับเป็น
อ๋อครับครับโอ้โห
ช่วงนั้นผมก็จบป.4 มาละหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับแล้วนะครับก็ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งขยายโรงเรียนนะครับจากป .4 จนถึงป.7
ครับ
นะครับหรือชั้นประถมศึกษาปีที่
ครับ
7 นะครับ
ครับ
ผมก็เลยกลับนะครับกลับมาเรียนพร้อมรุ่นน้องรุ่นที่
ครับ
4 นะครับหลังจากที่โครงการเย็นศิละเนี่ย ที่พระองค์ได้มีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้น
ครับ
ผมก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักเรียนนะครับพร้อมรุ่นน้องรุ่นที่
ครับ ครับ
4 อีกผมก็เลยมาเข้าป.5
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับ ที่โครงการเย็นศิละเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับพระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพสมเด็จ
ครับ ครับ
พระหญิงจุฬาภรณ์นะครับเสด็จมา เปิดโครงการเย็นศิละนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนบ้านหมากแข้งนะครับเป็น โรงเรียนเย็นศิละในพระบรมราชินูปถัมภก นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในประเทศไทยที่พระองค์ทรงมอบให้สมเด็จพระพันปีหลวงรับผิดชอบ
ครับ ครับ โอ
ดูแลนะครับอ้ยู่ในความอุปถัมภ์
ครับ ครับ
นะครับพระองค์เสด็จมาวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
ครับ
2518 นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อ๋อครับ ครับ
นะครับใน วันที่ 29 พฤศจิกตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2519 นะครับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับได้นำกองกำลังมาซุ่มนะครับแล้วก็ล้อมฐานของเราตัวนี้
ครับ
นะครับได้ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือนปภ.
ครับ
นะครับเสียชีวิตเป็นหนึ่งนายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนายนะครับพอขณะที่ทางเราก็ได้ทำการต่อสู้อยู่นั้นเราก็ได้ขอฮอนะครับหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับจากพตท1617ที่อำเภอหล่มสัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับนำฮอมารับคนเจ็บและคนตายนะครับพอฮอบินมาถึงตรงนี้นะครับกำลังที่เราเอาคนเจ็บคนตายขึ้นฮอเนี่ยยังไม่ทันได้ขึ้นเต็มตัวนะครับก็ถูกผู้ก่อการร้ายได้ยิงฮอ
ครับ อื
นะครับยิงอย่างหนักนะครับก็เป็นเหตุให้ฮอบินประคองตัวจาก
ม ครับ
สถานปฏิบัติการตรงนี้นะครับไปตกในหมู่บ้านนะครับซึ่งอยู่ห่างนี้ประมาณ160กว่าเมตรนะครับซึ่งไปตกที่กลางหมู่บ้านซึ่งฮอก็ตกอยู่ห่างผมประมาณ2
ครับ
วา
แสดงว่าใกล้ใกล้เลยจุดเกิดเหตุเลย
ใกล้มากเห็นตั้งแต่บินยกตัวจากฐานไปแล้ว
ครับ อ๋อครับ
นะครับตอนนี้
ตื่นถามจริงพี่ตอนนั้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากนะครับ
กลัวไหมพี่กลัวไหม
ก็กลัวบ้างนะแต่ว่าเราอยู่ในดงสงครามมานานแล้วครับก็เลย
อ๋อ
ก็ใจมันฮึดสู้ที่จะปกป้องผืนแผ่นดินนะครับช่วยกับ้
ครับ โอ
ทางเจ้าหน้าที่เราด้วยนะครับเพราะ
ครับและนี่แหละครับนี่คือเห็นไหมครับเลือดคนไทยที่คิดว่าความกล้าหาญนะครับก็ไม่ยอมแพ้ชาติอื่นชาติใดเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับเราก็ได้ช่วยเหลือนักบินนะนักบินแล้วก็พลประจำปืนที่
พี่ครับ ครับ ครับ
ติดกับฮอไปนะครับเราให้ปลอดภัยนะครับผมก็ไป
ครับ
นำยาสมุนไพรอะไรมาให้คนเฒ่าคนแก่นะครับปรุงให้กับนักบิน้
โอ ครับมาช่วยกันรักษา
นะครับได้ดื่มกินนะครับเพราะว่า
ครับ
กลัวเลือดตกใน
ครับ
ช่วงนั้นพอปฐมพยาบาลมีสภาพดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ส่งทางคณะทหารนี่ขึ้นส่งอะไรลูกปืนกลนะแล้วก็ปืนกลนะครับได้
อ๋อ ครับ
ที่ปลดได้ออกจากฮอนะครับ
ครับครับ
ขึ้นมาส่งตอนแรกนะครับแล้วก็ ช่วงที่ฉุกละหุกช่วงนั้นนะครับเราก็กลัวพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาเผาฮอ
ครับ
นะครับชาวบ้านเราก็ไปรุมล้อมเข้าเวรกันอยู่ตรงนั้นพวกผู้ก่อการร้ายก็คอมมิวนิสต์ก็ไม่กล้าเข้ามานะครับ
ครับ ครับแล้วด้านในเนี่ยพี่พวกอาวุธต่างๆเนี่ยเครื่องใช้ต่างๆนี่เป็นของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ของเราเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นอาวุธของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับก็คือ AK45 หรือปืนอาก้าเนี่ย
โอ้ ครับครับ
นะครับเขาจะใช้อันนี้กับ ปืนเซกาเซ่นะช่วงนั้นนะครับที่ยิงฮอเรานะครับอันนี้ก็เป็นอาวุธนะครับแต่ว่าไอ้ใบพัดนี่ก็คือเป็นของจริงนะครับเป็น
โอ้ครับ ใบพัดฮอ
ฮอลำที่ตกแล้วก็หมายเลขเครื่องนะครับแล้วก็เพลาเนี่ยนะครับที่หลงเหลืออยู่ให้ได้เห็นนะครับเพราะว่าหลังจากที่ฮอตกแล้วนะครับก็8วันนะครับก็ขณะนั้นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับเสด็จมาที่อำเภอชาติการ
อ๋อ ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับทีนี้ ความทราบถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ก็ทรงมีรับสั่งให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับเสด็จที่ตรงนี้ด่วนเลยครับในวัน้ที่5
ครับ ครับ โอ มา
พฤศจิกายน
ครับ
2519นะครับก็พระองค์เสด็จมาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่าย
ครับ
3 โมงเศษ
ครับ
แล้วก็มากระโดดหอพระที่นั่งนะครับตรงที่เราสร้างสถาปัตย์เนี่ยนะครับจากนี้เราจะได้นำชมนะครับเพราะว่าสูงประมาณ2ช่วงตัวคนกว่าๆนะครับเพราะว่าเราถ่ายภาพพระองค์ได้ตอนนั้นนะครับแล้วก็พระองค์ก็วิ่ง
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าที่กำบังนะครับยังวิ่งเข้าไป คุ้มครองหอให้
ครับ
หอของแม่ทัพแล้วก็พวกนายทหารที่ติดตามเนี่ยลงหมดก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็นายทหารต่างๆเข้าที่กำบังหมดแล้วพระองค์ถึงเข้าที่กำบังเป็นพระองค์สุดท้าย
อ่า ครับ ครับ
ก็ ไปบัญชาการรบนะครับปรึกษาหารือกันอยู่ที่บริเวณที่ฐานปฏิบัติการนะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปจุดที่หอตก
ครับ ครับ
นะครับไปฉายพระรูปที่ตรงนั้นแล้วก็ถามหาผู้ใหญ่บ้านซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็
ครับ
อยู่บริเวณนั้นแต่ว่าไม่ทราบว่าพระองค์เสด็จนะครับก็มีราชองครักษ์วิ่งตามไปแล้วก็ไป
ครับ ครับ
ถามหาผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ก็ใส่เสื้อมอห้อมอยู่
โอ้มารับเสด็จแต่ยังไม่รู้
นะ ครับมารับเสด็จก็ไม่รู้นะครับ
เหมือนกันไม่รู้ข้อมูลมาก่อนว่าท่านจะเสด็จครับ
ครับทีนี้ทหารก็เลยบอกว่ารู้หรือเปล่าสมเด็จพระบรมเสด็จนะผู้ใหญ่อยู่ไหน
ครับ
นะครับก็วิ่งขึ้นไปใส่เสื้อมอห้อมมาก็ดังภาพที่ได้เห็นอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ แล้วภาพที่ท่านเสด็จตอนนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ไหมยังมีอยู่ไหมครับครับโอ้ครับงั้น
มีอยู่นะครับซึ่งอยู่ด้วย
นำชมเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ หลังจากที่วันที่5พระองค์นำการลาดตระเวนแล้วนะครับผมก็ได้ตามเสด็จด้วยตามการลาดตระเวนแต่ว่าพระองค์ก็มีรับสั่งว่าเด็กเด็กไม่ต้องตามนะมันอันตรายแล้วก็มีส่วนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอะไรตามเสด็จไปนะครับรอบไปจนถึงจุดผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงฮอเนี่ย
โอ้ครับ ครับ โอ้ ครับ
นะครับไปเห็นแล้วก็พระองค์เสด็จกลับมาถึงที่ฐานตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
ตะวันตกดินแล้วนะครับพระองค์ก็เลยไปเสด็จกลับประทับแรมที่นี่คืนหนึ่งนะครับในคืนวันที่5แล้วก็
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะครับเช้าวันที่ 6 พระองค์ก็นำการลาดตระเวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาเสวยพระกยาหารแล้วก็เสด็จเยี่ยมราษฎรแล้วก็ตำรวจทหารที่โรงเรียนเยศิระบ้านหมากแข้งแล้วก็ประมาณ 9 นาฬิกาเศษก็พระองค์เสด็จกลับ
ครับ
หลังจากนั้น นะครับอีก 8 วันนะครับก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายน 2519 พระองค์เสด็จที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็รวมการเสด็จ
ครับ
3 วัน 2 ครั้งนะครับของพระองค์แล้วก็รวมการเสด็จที่พระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จที่ตรงนี้
ครับ
4 ครั้ง 5 พระองค์
ครับ
โดยเฉลี่ยก็คือพระองค์ละ2 ครั้งนะครับนอกจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9 ที่พระองค์ทรงเสด็จครั้งแรกเป็นเพียงครั้งเดียวครับ
อ๋อครับ
ครับเรียนเชิญดู
ครับ
ภาพพระราชกรณียกิจครับ
ครับ การเสด็จทั้ง3ครั้งเนี่ยนอกจากท่านทรงมาให้กำลังใจแก่ราษฎรนะครับและยังท่านก็เรียกได้ว่ามาบัญชาการรบด้วยพระองค์เองนะครับก็ถือว่าเป็นพระเจ้า
ครับ ครับครับมา ดู
อยู่หัวนะครับที่ท่านทรงมีพระราชปริยาสามารถนะครับที่จะทำการรบนะครับก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์นักรบอีกพระองค์หนึ่งนะครับอันรูปนี้มีรูปอะไรบ้างครับพี่
ครับ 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 ครับครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจวันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 14 พฤศจิกายน 2519 นะครับถ้าเราจะพูดตามภาษาบาลีนะครับกษัตริย์แปลว่านักรบ
อืมครับ ครับ
เนี่ยครับคือนักรบที่แท้จริงนะครับที่
โอ้นี่แหละครับ
ภาพพระราชกรณียกิจเหล่านี้นะครับก็มาด้วยตามมาด้วยทหารนะครับช่วงนั้นก็จะมีแม่ทัพภาคที่
ครับ
3 นะครับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แล้วก็
ครับ
พันเอกพิจิตรกุลวานิชพันเอกเทียนชัยจันทร์มุกดาพันเอกรวมศักดิ์ชัยโกมินนะครับซึ่งเป็นนายทหารที่อยู่กองทัพภาคที่
ครับ ครับ
3 นะครับได้ตามเสด็จ
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทั้งสองท่านเนี่ยเมื่อ ยศสูงขึ้นก็ได้เป็นแม่ทัพนะครับทั้งสองท่านนะครับแล้วก็
โอ้ครับ ครับ
ภาพเหล่านี้นะครับก็ประมวลภาพนะครับทั้ง3วันที่พระองค์เสด็จที่ตรงนี้3วัน2ครั้งนะครับ
ครับ
ที่พระองค์
ช่างภาพในขณะนั้นถือว่าเก่งมากนะครับถ่ายรูปได้ตอนท่านเสด็จ
ครับ ครับ แล้วก็พระองค์เนี่ย ทรงเสียสละแล้วเพราะว่าเราไม่ทราบว่าภัยก่อการร้ายพวกนี้นะครับมันพวกผู้ก่อการร้ายมันจะซุ่มอยู่ที่ไหนบ้างนะครับพระองค์ก็ทรงเสี่ยงมากนะครับแล้วก็ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของ
ครับ ครับ
พระองค์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 10เนี่ยผมก็ว่าสุดยอดนะครับที่พระองค์
ครับ ครับ
ได้เสียสละนะครับถือว่าถ้าช่วงนั้นนะเกิดผู้ก่อการร้ายยิงมานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับนี่เนี่ยก็คือ
ครับ ใช่ครับ
ความที่เป็น
ครับ
ชาตินักรบแล้วก็ความรักต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับไม่พระองค์ไม่ได้เลือกว่าพื้นที่จะอยู่ห่างไกลขนาดไหนอันตรายขนาดไหนพระองค์ก็เสี่ยงชีวิตเข้ามานะครับเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินแล้วก็ปกป้องประชาชนของพระองค์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ปกป้องประสงค์นิกร ของท่านครับ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นภาพขยายนะครับภาพขยาย
โอ้ภาพขยายที่ท่าน ได้เข้ามา
ในส่วน ครับ
นี่ขนาดท่านทรงกระโดดฮอแล้ววิ่งเข้าหาที่กันบัง
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้คือวิ่งไปคุ้มครองฮอก่อนนะครับ
อ๋อลงฮอเสร็จไปคุ้มครอง
อันนี้ยังไม่ได้เข้าที่กำบังนะครับ
เพื่อที่จะ
ครับคุ้มครองให้แม่ทัพในกองลงก่อนนะครับพวกทหารที่ติดตามนะครับ
ลงก่อนอ๋อครับ ครับ
ความกล้าหาญของพระองค์นะครับแล้ว
ครับ แล้วก็
อันนั้นก็จะเป็นทหารเก่าชุดจงอางดำนะครับที่หน่วยรบเวียดนาม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ท่านมาเป็นครูอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ได้
อืม ครับครับครับ
เข้ารับพระราชทานสิ่งของจากพระองค์นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นภาพพระราชกรณียกิจช่วงนั้นแล้วก็ได้รับเหรียญกล้าหาญจากท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ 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 อืมครับครับครับ
นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นภาพหอพระที่นั่งที่บินอยู่กลางอากาศที่ภาพถ่ายได้ก่อนที่พระองค์จะ
โอ้ภาพหอที่นั่ง
กระโดดลง
โอ้หน้าขนาดนั้นเลย
นะครับสูงนะครับน่ากลัวเพราะพระองค์จบนายร้อยดันทูลจากออสเตรเลียมาแค่9 เดือนเองนะครับเสด็จที่นี่นะครับยังไม่ได้ทรงอภิเษกกับหม่อมโสมสวลีเลยนะครับช่วงนั้นนะครับ
ครับครับ ครับ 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 ครับ
เพราะว่าพระชนมพรรษาก็24 พรรษาอันนี้เป็นโมเดลจำลองนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นภาพจำลอง จำลองภาพเสมือนจริงครับ ก็จะเป็นโมเดล
นะครับก็จะเป็นพื้นที่จำลองนะครับที่เราจำลองคร่าวๆก็คืออันนี้บริเวณหมู่บ้านแล้วก็อุทยานเทิดพระเกียรติแล้วก็วัดป่าเย็นศิละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือไอ้ตรงนี้คืออุทยานเทิดพระเกียรติที่เราอยู่นี่นะครับอันนี้วัดป่าที่อยู่ตรงข้ามกันแล้วก็เป็นจุดที่ผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงฮอเรา
ครับ
นะครับอันนี้ก็เคยเป็น โมเดลที่ว่า
โมเดล
ลายล้อมนะครับ
เป็นภูเขาเส้นทางเนาะแม่น้ำแหล่งน้ำจุดต่างๆครับ
3 จังหวัดก็คือ ครับ อันนี้ทางด้านตะวันตกนะครับจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ตรงนี้
ครับ ครับ โอ้ครับ
นะครับ ถ้าเปรียบประเทศไทยก็เหมือนกรุงเทพของเขานะครับ
อ๋อเมืองหลวงของเขาเลย
ครับเมืองหลวงของเขาแต่เขาขยายสาขาไปยัง
ครับ ในจังหวัดพื้นที่ต่างๆครับ
เทือกเขาพนมดงรักนะครับแล้วก็เทือกเขาภูพานตะนาวศรีพวกอะไร
ครับ
รวมถึงปากใต้นะครับกองบัญชาการใหญ่ของคอมมิวนิสต์จะอยู่ที่นี่
ครับผม ครับผมครับ
นะครับกระจายกันไปนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับทั้งภูทับเบิกทั้งเขตอำเภอหล่มเก่าหล่มสักอำเภอด่านซ้ายอำเภอนาแห้ว อะไรเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่ที่กองทัพภาคที่3รับผิดชอบ
ครับ ครับผมครับ
ดูแลนะครับในการช่วงห่วงการสู้รบกับภัยกับการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับแต่ว่าชุมชนบ้านเราตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เหมือนชาวบ้านบางระจันที่เราตั้งป้อมต่อสู้นะครับไม่มีใครให้ความร่วมมือกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เลยแม้แต่คนเดียวนะครับเรารักษาอยู่เป็นห่วงเวลา15
ครับ ครับ อื มรักษาบ้านเกิดตนเอง ครับ
ปี
ครับ
นะครับพอเริ่มจากวันเสียงปืนแตกวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ 2511 นะครับเป็นต้น้มานะครับ
ครับ โอ แล้วด้านโน้นคืออะไรเหมือนกันไหมครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของตำบลนะครับเป็นพื้นที่ตำบลนะครับ
อ๋อพื้นที่ตำบลเขตปกครอง
ครับคือแคบเข้ามาจากนั้น
ครับ ครับครับอ๋อ
นะครับ อันนี้เขตปกครองครับ
เห็นแล้วครับพี่ทีนี้โมเดลเราก็เห็นแล้วพระอัจฉริยภาพพระ
ครับ
ปรีชาสามารถที่ถ่ายทอดออกมาทั้งเป็นทั้งรูปภาพนะครับ
ครับผม ครับครับ
วีดิทัศน์ต่างๆนะครับเราก็ได้ชมแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้อยากจะเห็นพื้นที่จริงบ้างนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่พาไปดูหน่อยครับผมครับเรียนเชิญครับพี่
ครับ เรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่านะครับอันนี้คือฐานปฏิบัติการนะครับซึ่งเราได้รักษาสภาพนะครับตั้งแต่สมัยที่พระองค์เสด็จ
ครับครับ ครับครับ
มาจนปัจจุบันก็ยังคงสภาพที่ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด
ครับครับ ครับครับ โอ้ยังมุงหญ้า
นะครับอันนี้ก็คือสภาพตอนนั้นจะเป็นการมุงหญ้าคานะครับที่พระองค์เสด็จแล้วก็
คาหญ้าแฝกอยู่เลยนะพี่ ครับ ครับ
จะมีเต็นท์เรียงรายอย่างเงี้ยนะครับตามตำแหน่งเดิมหมดนะครับ
ครับ ครับ นี่สถานที่จริงเลยนะพี่นะ
ครับสถานที่จริงนะครับ
ก็แนะนำหน่อยพี่ว่าตรงไหนคืออะไรบ้าง
เต็นท์ก็เต็นท์ ก็อันนี้เราจะเข้าไปที่เต็นท์ที่ประทับนะครับแล้วก็ที่พระองค์นำการลาดตระเวนแล้วก็มาเสด็จพักผ่อนที่ตรงนั้นนะครับมานั่งพักผ่อนแล้วก็บัญชาการรบที่ตรงนี้
ครับพี่ ครับตรงนี้เป็นหอเหตุการณ์เนี่ยสร้างขึ้นณจุดนั้นเลยไหมพี่
ครับอันนี้ก็หอตรวจการนี้เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกนะครับที่เราขึ้นมา
ครับ
ทำตรงนี้นะครับในช่วงปีพ.ศ. 2512 นะครับที่เราตั้งฐานตรงนี้
ครับ อื มครับ
นะครับเพราะว่าเราเริ่ม ตั้งฐานตั้งรับนี่ตั้งแต่ปี 2511 นะครับซึ่งเราถูกผู้ก่อการร้ายคุกคามนะครับ
ครับ ครับ
ชุดของผู้กำกับกิจสังคทรัพย์นะครับจากภูขี้เถ้าลงมานะครับท่านก็ให้ทางลูกน้องนะครับเนาะมาตั้งฐานรับอยู่ที่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับร่วมกับชุมชนนะครับชุมชนก็มาช่วยกันถางแล้วก็มาสร้างป้อม
ครับ อ๋อสร้างตรงนี้
หอสังเกตการตรงนี้นะครับไว้ตรวจการแล้วก็ถางป่าไม้พวกเนี้ยให้ราบหมดเลยให้มองเห็นรอบทิศ
ครับ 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 อ๋อครับ
นะครับ
จะเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นชัยภูมิหรือว่าเป็นแอ่งเลยนะพี่เนาะมีภูเขาล้อมรอบ
ครับเป็นแอ่งนะครับ
นะครับเป็นพื้นที่ศูนย์กลางด้าน
ครับ ภูเขาล้อมรอบ3ด้าน
เป็นเขาล้อมรอบนะครับ
นะครับ ครับ นะครับบริเวณตรงนี้นะครับหลังจากที่พระองค์เสด็จไปคุ้มครองฮอเนาะแล้วก็บล็อกฮอตรงนั้นแล้วก็
ครับ ครับ
หลังจากที่เสด็จเข้าฐานแล้วเข้าที่กำบังแล้วครับก็มานั่งปรึกษากันกับทางแม่ทัพในกองที่ตามมานะครับที่ตามเสด็จแล้วก็มาวางแผนกันที่ตรงเนี้ย
ครับ ครับตรงนี้เลยนะพี่เนาะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พระองค์จึงได้เสด็จ ลงลาดตระเวนเสด็จไปเยี่ยมจุดที่หอตกแล้วก็นำการลาดตระเวนแล้วก็ถึงกลับมาแล้วก็มานั่งอยู่ที่หิ้งพระในตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับ อ๋อตรงนี้ไอ้ตัว
แล้วก็ทรงปรึกษาหารือกันตรงนี้นะครับหลังจากที่พระองค์เสด็จลงข้างล่างนะครับแล้วก็พอลาดตระเวน
ครับ
กลับมานะครับก็มานั่งพักผ่อนพระอริยบทอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ช่วงกลางคืนนะครับพระองค์ก็เสด็จนะครับทรงประทับแรมที่เต็นท์ผบ.หมวดตรงนี้นะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
เต็นท์วิทยุสื่อสารแล้วก็ผบ.หมวดจะอยู่ที่นี่นะครับเต็นท์สื่อสารจะอยู่ทางด้านหลังนะครับก็
ครับ ครับครับ อันนี้เป็นที่ประทับแรมของพระองค์เลยใช่ไหมครับ
ครับ เพราะเตียงด้านทิศเหนือนะครับ พระองค์จะประทับแรมตรงนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญเข้าไปข้างในเนาะไปดู
อืมครับ ครับ ครับพี่ครับเชิญครับพี่ครับ
นะครับ
ครับ
ว่านี่แหละที่นอนของกษัตริย์ <laughs> ลองคิดดูนะครับเนาะ
อยู่ ท่านเป็นพระกษัตริย์เป็นจอมทัพนักรบอย่างแท้จริงเลยนะครับตรงนี้
ครับจอมทัพนะครับก็พระองค์ทรงนอนเตียงด้านนี้นะครับ
ครับ อ๋อครับ นี่คือที่บรรทมที่ท่าน
ครับที่บรรทมที่ของพระองค์
ครับ ท่านเสวยที่นี่บรรทมที่นี่เลยครับ
นะครับ ครับ เต็นท์ก็คือสำหรับหลุมอะไรบุคคลพวกนี้นะครับก็อยู่ใน
ครับ
สภาพเดิมๆเกือบทั้งหมดนะครับมันตื้นเขินขึ้นหน่อยเพราะด้วยระยะการเวลานะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
นี่แหละครับพระองค์ประทับแรมที่ตรงนี้
อ๋อครับครับ
นะครับก็เช้าวันที่6หลังจากที่ตื่นพระบรรทมแล้วก็นำการลาดตระเวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็อยู่แบบนักรบอย่างแท้จริง
นะครับ ครับครับก็คือแบบสมบูรณ์แบบนะครับของนักรบ
นะครับครับพี่ครับ ครับ โอ้
นะครับพระองค์ทรง
นี่ถ้า คนรุ่นหลังได้มาเห็นพระราชกรณียกิจแล้วก็ทรงเป็นนักรบนะครับที่กล้าหาญขนาดนี้ท่าน
ครับ ครับครับ
คิดว่าคนไทยนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับ
ครับ ครับ
น่าจะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับพี่จุดต่อไปเลยครับพี่ตรงไหนครับ
ครับ ครับ ครับก็คือทางด้านนี้นะครับเป็นจุดที่ผู้ก่อการร้ายเข้ามายิงเจ้าหน้าที่เรานะครับที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ครับ ครับผมครับ
นะครับแล้วก็
อ๋อเข้ามาถึงค่ายนี่เลย
เข้าประชิดเลยครับเข้าประชิดฐาน
โอ้โหแนวยิงเลยครับตรงนี้เนาะ
ครับ ช่วงเช้าประมาณตี
ครับ
4นะครับประมาณตี
ครับ
4เสร็จ นะครับเขายิงแล้วเขาก็วิ่งไปแล้วก็ในช่วงเช้าวันที่6พระองค์ก็ลาดตระเวนไปจนถึงฐานยูคาลิปตัสตรงนั้น
ล่อง ครับ อ๋อครับครับครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นก็คือเป็นจุดที่ผู้ก่อการร้ายหนีจากการไอ้ต่อสู้กับเราแล้วก็หนีไปทางด้านโน้นครับ
ครับ ครับ ครับพี่ครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากที่ผมมองไปนะพี่ตรงนี้ก็จะมีทั้ง
ครับ
ที่ห้องติดต่อสื่อสารห้องบัญชาการรบห้องบรรทมนะครับแล้วก็ถึงป้อมสังเกตการณ์ต่างๆนะครับด้านโน้นเนาะป้อมเนาะ
ครับ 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 ครับผม ครับผม
แล้วก็มี จุดเข้าเวรยามนะครับเบิร์มยิงนะครับแล้วก็ร่องคูเลตที่จะ
ครับ ครับ ก็จะมีป้อมปืนกลอยู่มุมนี้นะครับ
เป็นแนวกันบังนะครับโอ้
ครับ
นะครับ ครับนี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ จริงนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ของเรานะครับท่านได้ทรงนะครับแสดงถึงพระวีรการกล้าหาญนะครับพระปรีชาสามารถในการรบนะครับเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนะครับเพื่อให้ของกำลังใจแก่นักรบที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็รวมถึงประชาชนและประสบนิกรของท่านนะครับก็เรียกว่าวีรกรรมที่ท่านได้
ครับ ครับ ครับ
ทรงเสียสละนะครับเพื่อแผ่นดินเพื่อคนไทยในครั้งนี้นะครับก็ยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับ หาที่สุดไม่ได้สำหรับประชาชนคนไทยนะครับที่จะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่สมิงสิงขอนนะครับที่
ครับ ครับผม
กรุณานะครับได้ให้เกียรติในการเป็นผู้ที่นำเยี่ยมชมนะครับเรียกได้ว่าประสบการณ์โดยตรงนะครับคำบรรยายในพื้นที่นะครับแล้วก็ประสบการณ์เล่าจากชีวิตจริงความเป็นจริงทั้งหมดนะครับถ่ายทอดสู่
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ทุกท่านนะครับในผู้ที่ติดตามช่องจิตอาสาพระราชทานแห่งนี้นะครับได้รับชมรับฟังนะครับก็ขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
ครับและนี่ก็เป็น อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจนะครับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับที่ได้ทรงนะครับ ปฏิบัติการทำการรบบัญชาการการรบนะครับด้วยพระองค์เองนะครับในห่วงที่เกิดศึกสงครามในประเทศของเรานะครับซึ่งท่านก็เป็นกษัตริย์ชาตินักรบนะครับซึ่งนอกจากห่วงแหนแผ่นดินนะครับแล้วก็ประสบนิกรนะครับแล้วนะครับท่านยังมีความห่วงใยนะครับอาณาประชาราษฎร์ในทุกๆหมู่เหล่านะครับจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่เป็นอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งแห่งนี้นะครับซึ่งก็ได้รับชมไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าหากใครนะครับหรือว่า คนรุ่นหลังนะครับประชากรในประเทศเรานะประสบนิกรทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับก็จะได้เห็นถึงพระปรีชาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ มีความรักในสถาบันที่เป็นที่เคารพยิ่งของเราคือสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม เรือเอกเกียรติภูมิจันทร์พรหมีนะครับจิตอาสาพระราชทานนะครับพร้อมด้วยพี่สมิงสิงคอนนะครับก็จะขออนุญาตนะครับลานะครับจบรายการเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดนะครับมีปัญหาในพื้นที่นะครับที่จะให้จิตอาสา 904 เนี่ยได้แก้ไขปัญหาร่วมกันก็แนะนำมาทางเพจของโรงเรียนจิตอาสา 904 ได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ คิดว่าสารคดี ดำเนินการนะครับแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับในช่องของจิตอาสา 904 นะครับ ฝากทุกท่านนะครับช่วยแนะนำนะครับให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับกับผมพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ